สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ประถมปี สองห้าห้าเก้า ข้อที่ เก้า นะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับบอกว่าดาวทำงานที่ร้านถ่ายเอกสารนะครับจะถ่ายเอกสารจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ชุดนะครับ ซึ่งเอกสารจำนวน สิบห้า ชุดเนี่ยจะชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับอ่ะตอนนี้นะครับดาวนะถ่ายเอกสารนะครับชั่งน้ำหนักได้ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับอ่ะเราต้องหานะครับว่า หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด กรัมเนี่ยเป็นกี่ชุดอ่ะโดยเราทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็จะได้ว่าเอกสารหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับ จะมีจำนวน สิบห้า ชุด เอกเอกสารหนัก หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด กรัม จะมีจำนวนกี่ชุด ก็นำ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด คูณ สิบห้า นะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสอง ชุดครับ ดังนั้นนะครับ ดาวจะต้องถ่ายเอกสารเพิ่มอีกครับ ก็เอาจำนวนที่เอกสารทั้งหมดที่ต้องถ่ายนะครับ ลบออกด้วยจำนวนเอกสารที่ดาวถ่ายได้ตอนนี้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลบ เจ็ดร้อยสามสิบสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ชุดครับ ครับสำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ